สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าประวัติศาสตร์กับผมนายธีรชัยพิมพ์ดี
และดิฉันนางสาวอาสาบ้านกดค่ะ
ในวันนี้ครับกับเรื่องราวคำว่าลูกเสือคำที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าค่ายพักแรมหรือว่าเป็นการร้องเพลงสามัญนะครับแต่ว่าจะมีใครรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังเครื่องแบบและผ้าพันคอเหล่านี้ครับ มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ลึกซึ้งซ่อนอยู่แค่ไหน
ใช่แล้วค่ะ เพราะกิจกรรมลูกเสือนะคะไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างบังเอิญค่ะ แต่มีรากฐานมาจากพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปย้อนเวลากลับไปสู่ยุคสมัยนั้น พร้อมเจาะลึกทุกแง่มุมมองของการกำเนิดลูกเสือไทยค่ะ
ครับ เราก็จะมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับ การนำเข้ามานะครับก็จะเป็นการนำมาจากประเทศอังกฤษของเรานะครับก่อนที่จะนำเข้ามาสู่สยาม อันดับแรกนะครับก็จะมาจากดินแดนอังกฤษสู่แนวคิดในสยาม
ในปี พ.ศ. 2450 ณ เกาะบาวซี ประเทศอังกฤษ ท่านลอร์ดเบเดนพาวเวลล์ หรือที่เรารู้จักกันในนาม BP ท่านเพิ่งกลับจากสงครามบูร์ในแอฟริกาใต้ และได้เห็นว่าเยาวชนอังกฤษในยุคนั้นขาดระเบียบวินัย ความอดทน และทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตอย่างน่าเป็นห่วง ท่านจึงตัดสินใจทดลองนำเด็กชาย 20 คนจากหลากหลายชนชั้น ไปตั้งค่ายพักแรมบนเกาะแห่งนี้เป็นเวลา 9 วัน เพื่อฝึกฝนทักษะการเอาตัวรอดในป่า การผูกเงื่อน การก่อไฟ การปฐมพยาบาล และการช่วยเหลือผู้อื่น กิจกรรมเล็กๆนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม จนท่านได้เขียนหนังสือ Scouting for Boys ที่เผยแพร่แนวคิดนี้ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว และเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง
ในขณะเดียวกันนั้น เจ้าชายผู้ทรงศึกษาอยู่ในประเทศอังกฤษ พระองค์ได้เฝ้าสังเกตการณ์กิจกรรมเหล่านี้อย่างใกล้ชิดด้วยพระเนตรพระกรรณของพระองค์เอง นั่นคือสมเด็จพระบรมโอษาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามมงกุฎราชกุมาร พระองค์ทรงมีพระราชวิสัยทัศน์กว้างไกลและตระหนักว่า ชาติที่เข้มแข็งต้องมีพลเมืองที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่ความรู้แต่ต้องมีทั้งร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งเช่นเดียวกัน พระองค์ทรงมีพระราชดำริว่าจะเอาแนวทางนี้มาพัฒนาดินแดนของพระองค์เอง ให้ทัดเทียมอารยประเทศ หลังจากที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ 6 แล้ว พระองค์ก็ทรงริเริ่มโครงการนี้ทันที
ครับเป็นที่น่าสนใจนะครับก่อนที่จะเกิดกิจกรรมลูกเสือพระองค์ทรงริเริ่มกองเสือป่าสำหรับผู้ใหญ่ซึ่งไม่ได้จำกัดผู้ชาย
ใช่แล้วค่ะกองเสือป่าคือรากฐานสำคัญของความรักชาติและมีระเบียบวินัยของยุคนั้นเองค่ะ
ครับ เราก็จะมาฟังการก่อตั้งกำเนิดกองเสือป่ากันก่อนนะครับ
กองเสือป่าก่อตั้งขึ้นในวันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2454 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างหน่วยกำลังพลสำรองที่สามารถช่วยเหลือข้าราชการและประเทศในยามคับขัน สมาชิกกองลูกเสือป่า ประกอบด้วยข้าราชการและพลเรือนชายทุกคนต่างต้องเข้ารับการอบรมด้านทหารอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทัพ การใช้อาวุธ การช่วยเหลือข้าราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเครื่องมือในการสร้างความสามัคคีและปลูกฝังความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ทรงมีพระราชดำริที่จะขยายแนวคิดนี้ไปสู่สตรีไทย โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดตั้งกองเสือป่าหญิงขึ้นมาด้วยเช่นกัน เพื่อให้สตรีได้มีโอกาสฝึกฝนความรู้ทักษะที่จำเป็น เช่น การปฐมพยาบาล การช่วยเหลือผู้ป่วย และการปฏิบัติภารกิจที่เหมาะสมกับสตรีในสยามสงคราม ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโอกาสให้สตรีได้มีบทบาทในการช่วยเหลือชาติได้อย่างจริงจัง
และแล้วนะครับเราก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทุกคนคุ้นเคยกับคำว่าลูกเสือก็มาถึงนะครับจากกองกำลังสำหรับผู้ใหญ่ก็ได้มีการขยายแนวคิดไปสู่เด็กๆครับ
ลูกเสือ ใช่ค่ะและนี่คือหัวใจสำคัญของวันนี้นั่นเองค่ะ
พระองค์ทรงตระหนักว่าการที่จะสร้างชาติให้มั่นคงในระยะยาวนั้น ต้องเริ่มต้นด้วยที่การสร้างคนตั้งแต่เยาว์วัย และนั่นคือเหตุผลในวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2454 เป็นวันกำเนิดลูกเสือไทย หลักสามประการของลูกเสือ พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้ยึดถือ 3 ข้อสำคัญคือ 1. ความจงรักภักดี 2. ความรักชาติบ้านเมือง 3. ความสามัคคีในคณะ คติพจน์ของลูกเสือ พระองค์ยังพระราชทานคติพจน์ที่เป็นหัวใจของลูกเสือไทยทุกคนว่า เสียชีพอย่าเสียศักดิ์ และคำว่าลูกเสือ พระองค์อธิบายว่า ไม่ใช่เสือในป่า แต่เป็นคำเปรียบเปรยถึงความกล้าหาญเหมือนใจทหารเสียสละเพื่อชาติ ภายหลังได้กำหนดเป็นวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ พระองค์ทรงมีพระราชโองการจัดตั้งกองลูกเสือกองแรกขึ้นที่โรงเรียนชมหาดเล็กหลวงในปัจจุบัน โดยทรงนำแนวคิดจากอังกฤษมาปรับใช้เข้ากับบริบทของสยามได้อย่างลงตัว
พระราชประสงค์หลักของการก่อตั้งลูกเสือนี้ คือการปลูกฝังความรู้ด้านการทหาร ความมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ และความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจการลูกเสือจึงไม่ใช่แค่การฝึกอบรมให้รู้จักการผูกเงื่อน หรือการเดินป่าเท่านั้น แต่เป็นการสร้างรากฐานทางความคิดที่แข็งแกร่งให้กับเยาวชน เพื่อให้พวกเขาเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องและพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต พระองค์ทรงลงมือฝึกอบรมด้วยพระองค์เอง และทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อสนับสนุนกิจการนี้อย่างเต็มที่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเพียงใด
ครับจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ฟังมาในวันนี้เราสามารถสรุปได้เลยครับว่าการกำเนิดลูกเสือไทยไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญแต่มาจากพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของรัชกาลที่ 6 ของเรานั่นเองที่ท่านทรงมองเห็นว่าการสร้างคนคือการสร้างชาติที่แท้จริงครับ
ใช่แล้วค่ะ พระองค์ทรงนำแนวคิดจากต่างประเทศมาปรับใช้ โดยเริ่มจากกองเสือป่าสำหรับผู้ใหญ่และขยายสู่กองลูกเสือสำหรับเยาวชน เพื่อเตรียมพร้อมให้กับทุกคนเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องและพัฒนาประเทศนั่นเองค่ะ
ครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกคนมองกิจการลูกเสือไทยด้วยความเข้าใจและความภาคภูมิใจมากขึ้นในครั้งหน้าเราจะมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ